เปิดอะไรไปแล้วนะลูกแรก แฟชั่นของอเมริกา แล้วก็ไหมพรมสีดำค่ะพี่ แล้วก็งานเมื่อกี้ที่พี่มาเลย เป็นงาน skinny แล้วงานนี้งานที่ 4 นะคะ จะเป็นงานแจ็คเก็ตยีน ราคา 1,500 บาท มีรีวิว 1 ลูกและลูกใหม่อีก 2 ลูกนะคะ อันนี้เป็นป้ายแพนด้าด้วย อุ้ยน้องยับเยินนิดหนึ่ง ML08 นะคะ ML08 ป้ายแพนด้า อะไรเอ่ย เอามาก็ได้ ขออนุญาตจิบน้ำนิดนึง เดี๋ยวคอแห้ง มาเริ่มโชว์เลย หุยตัวเนี้ยแจ็คเก็ตยีน1,500ถูกมาก นะคะ ถูกมาก เดี๋ยวมีแจ็คเก็ตยีนแล้วก็ เสียงโทรศัพท์ร่วง มีแจ็คเก็ตยีนแล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็น ขนมิงเด็ก อีก2ลูกที่หนูเบิกมานะคะ อีก2ลูกค่ะ นี่น่ารักมาก ลูกค้า แฟชั่น วิเท่อะชอบแบบเขาแต่งคอแบบว่าขนฟีดอะเท่มาก
กระดุมบน ตัวใหญ่
คัดคอคันคอไปหมด
ตัวใหญ่มากเลย
นี่อุ๊ยลูกค้า ต้องบอกว่า ติดเม็ดหนึ่งก็แหละกระดุมเม็ดหนึ่งให้ลูกค้าดูทรงหน่อย สักเม็ดอุ้ยอันนี้กระดุมสวยนะ ต้องบอกว่าลูกค้างานแจ็คเก็ตยีนของป้ายแพนด้าเนาะเขาจะออกแบบว่าเน้นสไตล์แฟชั่นมันก็จะไม่ค่อยมีแบบอุ้ยไซส์ใหญ่แบบว่า feel แบบเดรสยีนไปเลยตัวนั้น เขาจะไม่ค่อยติดงานสีเข้มเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นงานสี fade เนาะเพราะว่าเป็นงานแฟชั่น รอเด็กได้เลยค่ะเดี๋ยวเป็นกระสอบต่อไปให้นะคะนี่สวยมาก 1,500 บาทลูกค้ามีแค่3กระสอบ
ตัวนี้ซิปเท่
อุ้ยนี่รอด
เดี๋ยว
เฟี้ยวเฟี้ยวน้องบอกเฟี้ยวพี่
เฮ้ย
เฟี้ยวครับ เอามาเลยเดี๋ยวพี่หากระดุมติดให้ลูกค้าหน่อยเห็นทรง ให้ขอแบบไปเรื่อยๆนิดนึงนะลูกค้า อาจจะไม่ได้พูดสับมากเพราะว่าคันคอพูดเยอะแล้วเดี๋ยวไอพูดไม่ได้
ตัวนี้เท่มากซิปเท่มาก
<laughs> สวัสดีค่ะ งานแฟชั่นลูกค้าต้องบอกว่า ใครอยากได้แจ็คเก็ตยีนออกสไตล์แฟชั่นให้ลุ้นกระสอบนี้ได้เลยแล้วราคาดีมากงานยืดขาวแฟชั่นป้ายแพนด้าหมดหรือยังตอนนี้ยืดขาวจะเหลือเป็นป้ายบูค่ะพี่ค่ะ ป้ายบูอุ้ยอันนี้เป็นงานปักเนี่ย ดูได้เลยลูกค้า งานปักน่ารักมาก สวยๆเลย แฟชั่นนะลุ้นในกระสอบนี้ได้ 1,500 บาทใครที่เล่นงานแจ็คเก็ตยีนอยู่แล้วนะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยแนะนำเพราะว่าราคาก็ดีดีราคาดีดีมากมีแค่3กระสอบสุดท้ายรีวิวว่าง1ลูกใหม่ว่าง2นะคะลูกค้าขาเนี่ยสไตล์น่ารักมากค้าหญิงค้าชายไปเลย นี่งานแต่งแบบน่ารักน่ารักงานค้าหญิงค้าชายไปเลยนะคะลูกค้าขาในกระสอบนี้นะเอาไปลุ้นกันได้ 1,500 บาทเท่านั้นจำนวนหนูตีให้อยู่ประมาณโอ้ <laughs> ขี่ไอ้มอสละ จำนวนหนูตีให้ประมาณ 80-100 บวกลบนะคะ ลูกค้าขา 80-100 บวกลบตัวโดยประมาณอาจจะมีตัวยาวติดไปด้วย จดให้หน่อยเดทหนา ลูกค้าอยากดูเดทหนา 1,900อันนี้จะเป็นงานแจ็คเก็ตยีนค่ะพี่ป้ายแพนด้านะ ของแพนด้าเลยหนูจัดโปรด้วย เหลือแค่ 1,500 3 ลูกสุดท้าย เดรสหนา เพิ่มเดรสหนา 1,900นี่ หมดแล้ว อ้าวหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวไปเช็คดูให้พี่ซิน นี่แฟชั่นน่ารักมาก งานแต่งขาด เก๋ 1,500 บาทลูกค้า ใครอยากได้ CF มาเลย รหัส CF มาแล้วด้วย ลูกรีวิว รหัส
รีวิวรหัสออ่าง11
ออ่าง11นะคะ ลูกรีวิว 1,500 บาท ออ่าง11 ลูกใหม่ออ่าง12อุ้ยพี่กำไรวันนี้ได้3งานแล้วนะ ปังมากพี่กำไรปังๆค่ะ ใครจะเอารีวิวนะออ่าง11มาเลย 1,500 บาทราคาดีดี กระดิ่งค่ะกระดิ่งแพนด้าดูให้พี่หน่อย จัดโปรไหม ลูกค้าสอบถามมา สวยอะ งานแบบว่าอุ้ยด้านหลังเท่เป็นความแบบว่างานเพ้นท์ นะคะ 1,500 บาท เอาพี่กำไรจะรับรีวิวเหรอ ไม่ทันแล้ว รีวิวมีคนรับไปแล้วพี่กำไร เอาลูกใหม่ไหม โปรไหมขากระดิ่งจัดโปรเท่าไหร่ 2,500 ขากระดิ่งจัดโปรอยู่ 2,500 พี่กำไรลูกใหม่ได้ไหม <laughs> จะรับรีวิวเหรอรีวิวพี่อารีรัตน์รับไปแล้วไม่ทันแล้วได้ไหมลูกใหม่ 1,500 เหมือนกันจะเหลือแค่ลูกเดียวแล้วนะถ้าพี่เอาไหม รอพี่กำไรแจ้งอ11หมดแล้วนะตอนนี้จะเหลืออ12เนาะลูกใหม่ วางลูกเดียวนะเร็วๆลูกใหม่ใครจะเอาอ12มาเร็ว อุ้ยสวยอ่ะ ยีสีเข้มวางแค่ลูกเดียวนะแม่อ12มารอดโอเคพี่กำไรรับเนาะพี่อะไรเนี่ยอ่านชื่อเขากลัวอ่านผิด พี่ไพวันแล้วกันนะ <laughs> หนูอ่านด้านหลัง พี่อ12ไหมว่างอีกหนึ่งลูก ว่างหนึ่งลูกสุดท้าย 1,500 บาท มาเลยลูกสุดท้ายนะอ11เป็นของพี่อันนั้นไปแล้วพี่สุริรัตน์ใช่ไหม ได้ไป วิอันนี้แฟชั่นน่ารักเดี๋ยวขออนุญาตติดกระดุมโชว์ก่อนได้เลย เอาไปดึงไปเลย วางหนึ่งลูกสุดท้ายนะใครจะรับอ12มาเลยลูกค้าขาโอ้โหบอกเลยว่างานน่ารักอ12 1,500 บาทหมดแล้วหมดเลย แล้วก็รอบหน้าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะจัดโปรอีกนะลูกค้าขา อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะดูดิ แฟชั่นมากเลย 1,500 บาทอ12ลูกสุดท้ายพิมพ์มาเลยค่ะ เอาให้หมดลูกค้าเอาให้หมด จะได้ไปดูต่อว่ามีตัวไหนเหลือบ้างโปรเดี๋ยวเอาออกมาไลฟ์ให้ นะคะ โอ้โห อุ้ยอันนี้เป็นแบบว่าอุ้ย ombre <laughs> มองหน้าแบบ ombre โทนสีแบบ ombre เลิศ นี่ ลายสกอตวิเท่อะ อะไรนะเรื่องอะไรนะลูน
ดาบพิฆาตเหรอ
<laughs> เหมือนดาบพิฆาตอสูร น่ารักอะ งานแฟชั่นลูกค้าตัวเนี้ย1,500ได้งานแฟชั่น วิได้โชว์มามันติดมา น่ารักอะ มันมีหลงไปอะแต่มันน่ารักอะลูกค้าดูดิ เลิศ ไม่ต้องไม่ต้อง วางหนึ่งลูกนะอ12 1,500 บาทอ12มาเร็ว เอาให้หมดเอาให้หมดไปเลย งานแฟชั่นน่ารักน่ารัก แล้วตัวเนี้ยลูกค้างานมันเป็นแจ็คเก็ตยีนที่แบบว่าบางตัวมันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นยีนแบบหนาอะไรขนาดนั้นนะลูกค้า ส่วนใหญ่มันก็จะแบบว่ามีขาปนไป แล้วก็มีติดยีนแบบว่าบางๆไปด้วยใส่แบบโอ้โหช่วงเนี้ยกำลังดีอุ้ยงานปากฉ่ำมาก1,500แม่ เอาสิ เนี่ย1,500อ่ะหมดแล้วค่ะใช่ไหม ขอบคุณมากค่ะซูมไปเลยงานปาก หมดเรียบร้อยอ12ปังมาก ขอบคุณมากค่ะลูกค้าค่ะ ใคร CF แล้วนะลูกค้าจะมีลิงก์แจ้งไปเนาะ F ติด รวมยอดไปให้นะคะลูกค้าค่ะ ลูกค้าสามารถโอนและแนบสลิปไปได้เลยนะคะ คนที่ F ติดจะมีลิงก์เด้งไปนะอ่ะ ไปเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ในเรา มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเซเซ <laughs> งานมันหนักนิดนึงเหวี่ยง หมดเรียบร้อยรอบหน้าใครอยากได้รอล็อตใหม่ นะล็อตใหม่มารอ CF กันได้เลย สวยอ่ะ งานลายก็เก๋นะลูกค้าคุณผู้ชายใส่อ่ะแบบว่า feel แบบเป็นเสื้อยืดขาวแล้วก็ใส่คลุมโอปป้ามากหนูบอกเลย นะเท่ๆเลย กางเกงที่ขาย5 บาทอะพี่ถ้าเมื่อวานที่ CF ไม่ทันน่ะอาจจะต้องรอเปิดรอบหน้านะโอ้ยมันหนัก อาจจะต้องรอเปิดรอบหน้านะพี่เพราะว่าตอนนี้หนูแพ็คไม่ทัน <laughs> บอกก่อนเลยแพ็คไม่ทันจริงๆเพราะว่าเมื่อวานที่เปิดขายอะลูกค้าสารภาพเลยนะ เราแพ็คไปได้แค่ไม่กี่ถุง แล้วลองเปิดไลฟ์ให้ลูกค้าดูคร่าวๆก่อน สรุปลูกค้า CF มา70แพ็คและแอดมินเพิ่งแพ็คยังไม่ถึง5แพ็คเลยนะลูกค้ามันก็เลยตอนนี้ก็เลยขออนุญาตปิดไปก่อนปิดรับไปก่อนนะคะลูกค้าคะแต่ว่าเดี๋ยวเคลียร์จะรีบเคลียร์ล็อตแรกให้เสร็จรอบแรกให้เสร็จถ้าเคลียร์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะมาเปิดใหม่รอติดตามรอบใหม่นะพี่ นะรอได้เลย นี่ สวยๆเลยอะตัวนี้ขายหมดแล้วเดี๋ยวของงานเด็กหน่อย แยกไปเอางานเด็กให้พี่หน่อยลูกค้ารอดู จ้า
ที่ลูกค้าถามมาไอคิง
King H47 เดี๋ยวเช็คให้
ของนะคะ
มีของ
ใช่จัดโปรด้วยเหลือ 1,200 บาท
ค่ะพี่ค่ะพี่แอมเนาะใช่ไหมหนูอ่านถูกไหม